สวัสดีครับภาพพระที่ท่านเห็นอยู่เนี่ยนะครับ เป็นพระกุพิมพ์ต่างๆนะครับ ที่พี่นำโชคนำโชคดีนะครับ จะนำมาเปิดให้บูชา เพื่อนำรายได้สร้างโบสถ์วัดหนองยอ ตำบลโพประสาทอำเภอไผ่สาลีจังหวัด นครสวรรค์นะครับ โดยพี่นำโชคบอกว่า ครึ่งหนึ่งของการให้บูชาพระทั้งหมดนี้นะครับ จะถวายวัด พระนี่ไม่ใช่ของวัดห้าครึ่งของกรรมการครึ่งหนึ่งวัดครึ่งหนึ่งนะครับ เป็นพระของพี่นำโชค
นี่ ยายเลย
ส่วนจะเปิดองค์ แล้วก็ถวายวัด อีกห้าร้อยบาทจะ เก็บไว้ให้ยายทองก้อน
ใช่ถูกต้อง
นี่เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราจะคุยกับพี่นำโชคนะครับ ว่าพระชุดนี้มีอะไรบ้าง แล้วเราก็จะส่องพิสูจน์เนื้อกันนะครับ
ทำไมมา
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
ครับ
พี่นำโชควันนี้จะเอาพระมาบอกบุญงานกฐินยังอ่างานสร้างโบสถ์ยังไง
ผมก็จะขายเป็นองค์องค์องค์ละหนึ่งพันบาท
อะ
ลากยากคนรวยได้หมด
ให้ให้บูชาองค์ละหนึ่งพันบาททั้งหมด
ใช่จากราคาหมื่น
อ่ะ
ครับ
มีพระอะไรบ้างครับพี่นำโชค
มีหลวงพ่อเดิมแล้วก็ สมเด็จ แอหลังคาโบสถ์หลวงปู่ทวด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเข้าไปดูใกล้ๆก่อนนะครับ
ครับ
พี่พี่ไล่ให้ดูทีละชิ้นทีละชิ้นเลยครับ
ได้
มีอะไรบ้างครับ
อันนี้หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ
ครับ
อันนี้รุ่นหลังคาโบสถ์
พี่พี่ถือไว้ด้วย
อันนี้หลวงปู่ทวดวัดช้างให้
อ่า
อันนี้หลวงพ่อปานสมเด็จสร้างสมเด็จพุทธจารย์โตสร้างนะครับอันนี้ก็วัดหนองโพเช่นกันแต่เป็นพศสองพันสี่ร้อย
ครับ
สิบ สองพันสี่ร้อยเก้าหรือสองพันสี่ร้อยสิบอยู่ประมาณนี้
ครับ
อ่าอันนี้ก็เป็นหลวงปู่ทวดปีเก้าเจ็ด
ครับ
ครับอันนี้ก็เป็นหลวงพ่อปาน ยุคต้น
ครับ
สองพันสี่ร้อยห้าสิบ
ครับ
อันนี้ก็เป็นขนมเปี๊ยะท่านสมเด็จโตอันนี้ ประเภทที่ว่าท่านท่านนะ อันนี้หลวงพ่อกลวยแหวกม่าน
ครับ
อันนี้เป็น เออหลวงพ่อโตวัดบางกะทิง
ครับ
อันนี้เป็นกุกุบางขุนพรหมกุเก่าหนึ่งสองสามสี่ ห้าอันนี้ตายาง
ครับ
ปีสองพันห้าร้อยอันนี้ก็เป็นหนองโพ อันนี้เป็นยุคต้น อันนี้คือเป็นเนื้อหาต่างกัน
ครับ
อันนี้หลวงพ่อปานสอง สองพันสี่ร้อยหกสิบ
ครับ
อันนี้เป็นวัดบางลายใต้หลวงพ่อเงินนะวัดบางลายใต้นี่แท้แท้วัดแท้ทันท่านด้วย
ครับ
อันนู้นก็เป็นวัดหนองโพ
ครับ
นะครับ ทั้งหมดเลยครับแล้วก็เอ วัดหนองโพหนึ่งสองอันนั้นบางรายใต้
ครับ
ครับแล้วก็ยังเหลือนู่น
อ่าเดี๋ยวเราจะเข้าหมวดหลวงพ่อเงินก่อน
ครับ
หลวงพ่อเงินนี้ให้บูชาองค์เท่าไหร่
องค์ละหนึ่งพันบาทอันนี้เข้าเข้าหมดหลวงพ่อเดิมก่อน
อ่า
นี่แก่ทององค์นี้
ครับ
ชุดนี้เลยนี่ถือไว้ได้
ครับพี่พี่ไว้นู่นแหละพี่ไว้
ไปส่องส่องขึ้นกล้องเลยครับส่องขึ้นกล้องเลยครับไม่ต้องถือมาครับขึ้นกล้องเลย
พี่สองกล้องเลย
นี่ขึ้นแล้ว
เอฟ ซี เอฟ ซี เห็นที่กล้องครับ
ครับ
นี่ของคุณนำโชคก็อยู่ในกล้องครับ
นี่
เอฟ ซี เห็นที่กล้องเลยครับผม
ของเราแกะทองนะ
นี่ครับคุณ
ทองอย่างน้อยสิบห้าเปอร์เซ็นต์หรือยี่สิบเปอร์เซ็นต์ประมาณนี้ ชุดนี้นะ
เป็นเป็นพิมพ์อะไร
อ่าเขาเรียกเป็นพิมพ์ฐานสูงครับ
หลวงพ่อเงินพิมพ์ฐานสูง
ไม่ใช่หลวงพ่อเดิมเด็
พิมพ์ฐานสูงออกวัดไหนอะ
วัดหนองโพครับ
วัดหนองโพ
ครับ
เอ้าพี่นำโชคเขาเขาขายก็องค์เป็นแสนเป็นล้านทำไมพี่พันเดียว
คือถ้าขายเป็นแสนเป็นล้านเนี่ยผมผมไม่อยากผมอยากแบ่งปันว่าให้เขาจับจ้องง่ายองค์ละหนึ่งพันบาทลากยากก็ไปได้คนรวยก็ไปได้คือเขาคนรวยเขาจิตศรัทธามีเงินเยอะเขาเอาร้อยองค์เราก็ส่งให้ได้
อ่า อ่า ครับ
เราไม่เอาแพงคือเราจะเอาสร้างโบสถ์ไปไวๆ
ครับ
ช่วยเหลือทางวัด วัดหนองยอ ตำบลโพธิ์ศาสตร์นะครับอำเภอไผ่สาลีจังหวัดนครสวรรค์
อ่ะพี่พี่ขยับให้ดูเนื้อหน่อยครับ
นี่เลยครับอ่า ดูเนื้อนะนี่ นี่นะครับ นี่ ของเขาจะแก่ทอง แล้วเราตรวจเครื่องเซมผ่านนะ นี่
พี่พี่นำโชคเอาไปตรวจอะไรมาบ้าง
อาจารย์อาราม อ่าแล้วก็อมตะสยาม
ครับ
แต่ก็ต้องเสียพานะแล้วก็อาจารย์โจ๊ก
ครับ
อาจารย์ก้าผมไม่ได้ไป
นี่เป็นผีหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ
ครับ นี่ อ่ะเรามาดูด้านหลังนะ นี่ นี่ด้านหลังนะครับนี่ อันนี้แบบคือสภาพพระนี่เป็นร้อยปีครับเก่า
ครับ
นี่เลย นี่
จากนั้นเป็นเป็นหลวงพ่อเงิน
ครับโอเค หลวงพ่อเงินนะ อ่าอันนี้เอาพิมพ์นิยมก่อน นี่ อันนี้ก็แกะทองเช่นกันแต่ว่า พระไม่ได้ล้างพระเดิมๆนะครับนี่ อันนี้พิมพ์นิยม
เนื้อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยม
ครับ อ่าเดี๋ยวผมเลื่อนกล้องให้เรื่อยๆ นี่ อันนี้ตรงฐานท่านนะ
ครับ
เดี๋ยวก็ต้องปรับ อ่ะ อันนี้ใช้กล้อง เจ็ดหมื่น เอฟ นะ เครื่องเอ็กซเรย์ผมต่อไม่เป็น ผมมีอยู่แต่ต่อไม่ได้ ต้องให้อาจารย์บอยมาต่อเอง นี่ ตรงฐานแล้วก็มาดูด้านหลังนะ นี่ ด้านหลังจะเป็นเนื้อลักษณะนี้ ทีนี้ก็จะมาดู หลวงปู่ทวดนะ อ่าหลวงปู่ทวดนี่ก็แกะทองนะ นี่ วัดช้างให้ นี่ ทองจะน้อยกว่าหลวงพ่อเดิมนะครับ นี่ เนื้อหาสวยมีรอยยุบรอยย่น นะครับ เนื้อหาสวยงาม นี่ เห็นไหมครับ ใครเห็นใครก็ชอบนะหลวงปู่ทวดแต่เราขายหลักพันหมด
นี่แกะทองนะครับเนี่ย
ใช่
แกะทองคมชัด พิมพ์สวยงาม
พิมพ์ชัดนะครับมาดูด้านหลัง
เตารีด วัดช้างให้
นี่
มีทองมีทองผสมครับ
นี่หลวงพ่อหลวงพ่อเงิน
หลวงปู่ทวด
หลวงปู่ทวดครับ
หลวงปู่ทวดวัดไหน
วัดช้างให้ครับ
วัดช้างให้ครับ สวยครับ
นี่ เห็นไหมครับ นี่ แล้วก็มาดูหลวงพ่อปาน ท่านสมเด็จโตสร้างนะ อันนี้พิมพ์เม่น นี่
พิมพ์คีเม่นครับ
ครับ เป็นเนื้อท่านสมเด็จโตพรหมรังสีนะ ผมก็ไม่เก่งพระนะแต่ผมอาศัยความรักจำเอา ขายพระมาสี่ปีแต่ก็ไม่ใช่ว่าจะชำนาญเรื่องพระ ถ้าไม่มีเครื่องตรวจไม่สามารถจะขายได้เลย
เอฟซีมันดูเนื้อมวลสารไปด้วยกัน
นี่เห็นไหมครับ เนื้อหาเก่าครับอันเนี้ยเก่ากว่าหลวงพ่อปานวัดบางนมโคนะ เนี่ย อาจารย์อาจารย์บอยมาตรวจกระบอกผ่าน เนี่ย
ชัดอีกนิดได้ไหมครับ
ได้ครับเดี๋ยวผมปรับกล้องก่อน
โอเคเออ
นี่
ครับผมสวยขึ้นกล้องแล้วสวยมาก
นี่เป็นเนื้อท่านสมเด็จโตพรหมรังสีอายุท่านเยอะกว่าหลวงพ่อปาน นะครับ เพราะหลวงพ่อปานวัดบางนมโคเนี่ยเอาพิมพ์ท่านมาสร้างนะ ไม่ใช่ออกแบบพิมพ์เองนะ ประวัตินะครับผมก็คร่าวๆ แค่เรียนรู้เอา
อันนี้ให้บูชาเท่าไหร่
ก็องค์ละหนึ่งพันบาทเช่นกันครับ
อันนี้พระหลวงพ่อพระพิมพ์หลวงพ่อปานออกยุคสมเด็จโตจาก
ใช่ถูกต้องครับ
แล้วมีอันนั้นเป็นสมเด็จอะไรครับตรงนู้นอ่ะ
อันนี้รุ่นหลังคาโบสถ์
อ่ะ
อันนี้ราคาโบสถ์ครับผม
ครับ
อืมสวยลงรัก
ลงรักเก่านี่
ลงรักลงชาติลงลงรักเก่าครับ
นี่รุ่นหลังคาโบสถ์
อันนี้ลงหลังคาโบสถ์นะครับเนี่ย
มีประมาณสองร้อยองค์ หมดแล้วหมดเลย
ครับ
องค์ละหนึ่งพันเช่นกัน
ที่นำโชคปรับปรับโฟกัสนะ
ผมมองเห็นต้องบอกนะ ใช่ยัง
ครับ
อ่า
โอเคครับพอใช้ได้แต่ไม่เต็มร้อย
แต่มันต้องเอ็กซเรย์เอา ผมมันไม่ค่อยได้ไล่กล้องเลยนะ
ครับ
อ่ะ
นี่เราทำต้องการให้ เอฟ ซี ได้เห็นเนื้อมวลสารนะครับความเก่าของชาติแล้วก็ทองคำที่ปิดอยู่แล้วก็
ครับ ครับอันนี้รักชาติเก่านะ
มีรักชาติเก่าครับ
ครับ หลุดร่อนเป็นธรรมชาติ
นะครับส่วน
อันนี้รับประกันว่าของแท้เลย
นี่ครับนี่ส่วนองค์จริงอยู่นี่ครับนี่ครับ
เดี๋ยวมาดูด้านหลังนะ ดูขยับไปก่อนเนี่ย เนื้อท่านจะเป็นลักษณะนี้แล้วก็มาพลิกด้านหลังนะ นี่นี่ลักนะครับ โอเค เนี่ยมันจะเด่นอยู่จุดเด่นเป็นอย่างนี้แหละครับ นี่ เนื้อหามวลสารนะ จะมีรอยยุบรอยย่นนะครับ
น่าจะเป็นเงินพวกเราเงาเงาเนี่ยครับ
ครับ
เป็นผงเงินใช่ไหมครับ
ครับ
ผงเงินมีเงาเงาสวยสะท้อนออกมาได้น่าจะเป็นผงเงินครับ
ครับ โอเค
รุ่นหลังคาโบสถ์
รุ่นหลังคาโบสถ์ต่อไปก็เป็นบางขุนพรหม
กุนะครับกุ
ครับ
ไม่ได้สองคลองใช่ไหมครับใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ของคล้องอยู่นู่น
โอ้นี่สวยครับเนื้อ
อันนี้กุบางขุนพรหมกุเก่านะ
ครับ
นี่ฐานแซม ชัดไหมครับ อืม
โอเคครับ
นี่ ดูเอาเลยนะครับเนื้อหาจะมีรอยยุบรอยย่นผิวพระจะ เรื่องปกติจะเป็นลักษณะนี้ครับ อันนี้แท้สถาบันนะ
อันนี้หยิบมาจากถาดนะครับถาดนี้ใช่ไหมครับโอเคครับนะครับ
ถาดนี้เลยครับ เหมือนกันหมดครับ นี่ เห็นไหมครับ นี่
พอขึ้นกล้องก็จะอยู่นี่แหละครับที่ขึ้นกล้องมีผงทองมีผงเงินนะครับ
สบายทองคำนี่ แตกนี่มีรอยเชื่อมของเขาเองประสานเอาเองนะครับนี่มีรอยยุบรอยย่น บางขุนพรหมกุเก่านะครับ อาจารย์บอกเขาว่านะผมก็ว่าตามอาจารย์บ่อย ด้านหลังนะครับ เนื้อหาจะเป็นลักษณะนี้นะครับนี่ ทีนี้เราก็มาดู <coughs> สองคลองกันนะครับเป็นสมเด็จที่สองคลองแล้วที่นิยมกันคือฮากันอย่างสูงนะครับ อันนี้ผมก็ขายอยู่
แบ่งให้เช่า
ครับ สองพัน บาทนี่
ครับผมโอ้ถูกที่สุดครับปกติองค์ละเป็นแสนนะครับ
ครับอันนี้ สองพัน บาทสองคลองนะ
นี่ครับ ครับผม
เนื้อหาจะไม่เหมือนเขา
นี่นี่ฐานนะครับเมื่อกี้สักครู่คุณโชคมีจากฐานไหนโอเคฐานนี้ครับ
นี่ มีอยู่สามถาด
มีอยู่สามถาดหมดแล้วหมดเลยนะครับ
ครับ
นี่ครับ
นี่
อยากให้กับ เอฟซีไปเช่าหาครับนี่ครับมีมวลสารมีเหล็กไหลไฟดำมีผงเงิน
ประมาณนี้นะครับ
เนี่ยที่มองเห็นอยู่นี่นะครับ
นี่ เห็นไหมครับ
ครับผม โอ้สวยงามเก่าพันยุคครับ
นี่
โอ้นั่นเห็นเหล็กไหลไฟดำแล้วครับเม็ดนี้เห็นกลมๆเนี่ยครับ
ครับ
เห็นชัดเจนครับ
โดยประมาณนี้เลยครับ
ครับ
นี่
รอยยุบ
ทำคลิปต้องละเอียด
เดี๋ยวเราส่องให้ เอฟ ซี ได้เห็นทุกคนทุกท่านเลยนะครับไปพร้อมๆกัน
นี่สองพันบาท นะครับ นี่ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ มาดูด้านหลังนะครับ นี่
โอ้โอเคครับสวย
นี่ ประมาณนี้ครับ
มีรอยยุบรอยย่น
ครับ
ธรรมชาติ
นี่
อันนี้สองคลองนะครับพระสองคลอง
สองสองคลองนะครับ อันนี้เป็นพระสองคลองนะครับ เอฟ ซี
เป็นเป็นเป็นพระที่หายากพอสมควรครับมีมีน้อยมากเริ่มจะหายากไปเรื่อยๆครับ
ใช่ นี่ ฐานพระสมเด็จโตนะครับ นี่ เป็นพระสองคลองนะ เดี๋ยวดูองค์ใหม่ เอาสีนี้
มีมีมีกี่พิมพ์ครับมีพิมพ์
มี พิมพ์ลงพุทธกับพิมพ์ใหญ่แล้วก็
พิมพ์
ทรงเจดีย์
พิมพ์กำลังสองนี่พิมพ์อะไรโอ้นี่มวลสารโอ้โหนี่องค์นี้
อันนี้เป็นพิมพ์ใหญ่ครับ
องค์นี้สวยครับอันนี้เก่ามีแคลไซต์มี
แต่ครับ ครับ
มีรอยยุบรอยย่นโอ้โหนี่ ผงเงิน
นี่ เห็นไหมครับ
โอ้องค์นี้ องค์นี้
ถ้าเอ็กซเรย์มันจะชัดกว่านี้
เก่า
มันเข้ามาในห้องเลยไม่ได้ต่อนะ นะผมเลื่อนดูให้เรื่อยๆ อย่านั่งหลับนะท่านไตรเทพ
ทำกำลังเข้าฌานสมาบัติอยู่ครับ
จะทุบไตรเทพนะวันนี้
วิปัสสนากรรมฐาน ไม่เป็นไร เอฟ ซี ดูผ่านกล้องครับ ค่อยๆขยับไปทีละมุมครับ
นี่
ให้เห็น เอฟ ซี ได้เห็นมวลสารไปพร้อมๆกัน
ดูเอานะครับ เอฟ ซี จ๋าฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับนี่ ผมบอกได้เลยนี่เป็นพระสองคลองนะครับมี
คนดูเรื่อยๆขยับไปเรื่อยๆต้องส่องดู
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
เบาๆโอเคนั่นแหละเราทำไปค่อยตั้งให้ค่อยปรับมุมไปเรื่อยๆนะครับ
นี่
ให้ เอฟ ซี ได้เห็นเนื้อมวลสารไปในทุกมุมของพระ
อันนี้อันนี้เป็นพิมพ์อะไร
เป็นพิมพ์ใหญ่
ครับ
ครับ
โอ้นี่ข้างในน่าจะเป็นลักหรือว่าเป็นอะไรใช่ไหมในร่องอ่าเป็นลัก
ใช่ อันนี้ก็เรียกแตกโดยธรรมชาติแต่ไม่ใช่บิ่นนะ
ครับ
เนี่ยถ้าไม่ใช่กล้องอย่างนี้ส่องหาไม่เจอนะครับนี่ เห็นไหมครับ
ครับ แทบ
สวยงามนะครับอันนี้เป็นผ้าสองคองนะ
ครับแทบจะเป็นหินอ่อนเลยนะครับ
ครับ
ดูดูหลายๆพิมพ์ก็ได้ครับมีพิมพ์เส้นได้พิมพ์
เดี๋ยวนะ
ใหญ่พิมพ์ลงพุทธ
อ่ะ
ให้ เอฟ ซี ได้เห็นหลายๆพิมพ์ครับนี่ครับ
อันนี้เป็นพิมพ์ หลวงพุธนะครับนี่ หลวงพุธก็เนื้อเนื้อจะแตกต่างกันนิดนึง นี่ เห็นไหมครับ เนื้อหามวลสารท่านสมเด็จโตไม่จบนะ เพราะเราไม่สามารถที่จะบอกรายละเอียดเพราะเราไม่ใช่เป็นเซียนพระนะครับเราเล่นเนื้อหาตามเครื่องเซ็น สถาบันนะครับนี่
เอาชุดนี้ได้การผ่านตรวจสอบของอาจารย์อารามใช่ไหมครับ
ใช่ เรียบร้อยเลยครับ
ครับผม
แล้วก็
ได้ตรวจ ได้ตรวจรับรองพระแท้
ใช่มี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 รายการตรวจอยู่ออกใบเซอร์ไว้เทียบ
ครับผม สามารถ เอฟ ซี สามารถมาขอดูใบรับรองได้นะครับ
นี่เห็นไหมครับ
โอ้โหแรงแตกรายงานสวยธรรมชาติครับ
ครับ
มีภาพของลักนะครับลักเก่า
ใช่เป็นบางองค์นะ
บางองค์ก็ไม่มีครับบางองค์ก็มี
ใช่
พอยิ่งร้อยร้อยห้าหกสิบปีขึ้นก็จะหลุดไปตามธรรมชาติครับ
นี่ ถูกต้อง
ก็จะเหลืออยู่แต่ตามร่องนะครับมีพระ
นี่
มีมวลสาร มีผงเหล็กไหล
มันมีเป็นบางองค์นะครับเอฟ
บางองค์ก็
ซี
แล้วแต่บางองค์ก็ไม่มี
ใช่
ลักบางองค์ก็ นี่พิมพ์อะไรครับ
พิมพ์ลงพุทธ
อ่านี่พิมพ์ลงพุทธพิมพ์โด่งดัง
เนี่ยแม้เนื้อหาไม่เหมือนกันเลยพระชุดเดียวนะแท้
เพราะแต่ก่อน ครับเพราะแต่ก่อนองค์นี้ก็จะประมาณร้อยล้านนะครับสามสิบล้านต่ำสุด
นี่ ใช่
เล่นกันอยู่แต่ก่อนนี้ครับ
นี่เห็นไหมครับ
พิมพ์ลงพุทธอันโด่งดังนะครับ
เล่นปัจจุบันนี้สามสิบห้าสี่สิบ
นี่ครับ
นี่
นี่ครับ
แต่เราขายแค่สองพันบาทชุดนี้นะครับสองคอง
คุณนำโชค นำโชคมาร่วมสร้างพระอุโบสถ
วัดวัดหนองยอครับ
ครับผม
เราไม่ได้วัดหากินนะเราสร้างจริงนะครับ
ก็มาดูได้ครับ เอฟ ซี ถ้าท่านใดสงสัยก็
พระป่าผมมีงานกฐินมีดูได้เลยเดี๋ยวผมไปไลฟ์สดตอนงานบุญกฐินนี่นะครับเนื้อหาจะจัดจ้านนะครับ เอฟ ซี คือบอกได้ว่า
มีมวลสาร
ใครไม่ไม่มีใครได้ปิดพระสองคองไม่เคยออกมาขายเรากลัวลูกเราขายหลุดนะครับต่อไปเป็นขนมเปี๊ยะ
หรือว่าพระทดลองพิมพ์
ใช่ถูกต้อง
ครับนี่ครับมีมีนี่เห็นไหมมือมวลสารนะครับมี
นี่
มีผงเงินมีผงทอง
เห็นไหมครับ
นี่เป็นผ้ากำแพงว่าคุณโชคที่แดงๆเนี่ย
ใช่ไอ้ก็เรียกเม็ดตุ้มกอ
เม็ดซุ้มก่อนะครับ
ใช่
ลายสวยงามครับนี่ครับ ตอนนี้คุณโชคก็
นี่
หยิบมาจากถาดไหนครับเมื่อกี้สักครู่ได้ให้ เอฟ ซี ได้เห็นไปพร้อมกันครับ
นี่
ถาดนี้ใช่ไหมครับ
ครับ
นี่ขนมเขาเรียกว่าพระทดลองพิมพ์หรือว่าขนมเปี๊ยะพระกรอบกระด้งพระล้นพระเหลือนะครับ
ใช่ ครับ นี่อันนี้เขาเรียกเขียวเขียวก้านมะลิ
นะครับ
นี่
เดี๋ยว
เขียวก้านมะลิโด่งดังในยุทธจักรนี่คือมันมานานเลยนะก็ชอบหากันยาก
ครับ องค์นี้หายากครับเขียวเขียวหยกออกเขียวหยกเลยนะ
แต่น้อยองค์มี ใช่
ก้านมะลิอืม เหมาะสำหรับคนเกิดวันพุธนะครับองค์นี้คนเกิดวันพุธเขียวเหนียวซับ
สวยงาม ครับ นี่ เขียวเหนียวซับนะ
อ่าครับผมท่านใด เอฟ ซี สนใจก็
ทักทายมาได้นะองค์ละหนึ่งพันบาท
ทักทายเข้ามาครับ โอ้ปกติองค์นี้ก็จะประมาณสามสิบล้านนะครับ
ประมาณนั้น
ครับผม
นี่เห็นไหมครับ
สำหรับแม่ค้าแม่ขายที่ค้าขายของนะครับก็จะ
ใช่ นี่ดูเอานะครับ เอฟ ซี จ๋า ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับนี่อันนี้ด้านหลังนะครับ
ด้านหลังก็เหมือนข้างหน้าครับใกล้เคียงกัน
ครับ ฝากเพจพระบ้าน ปากหมานำโชคจัดให้ด้วยนะครับเราเปลี่ยนแบรนด์ใหม่แล้วเราไม่เอาแบรนด์พระบ้านพระบ้านแล้วนะฝากไว้ด้วยแบรนด์นี้แบรนด์เดียว
อ่า โบสถ์นี้สร้างกี่ล้านครับพี่นำโชค
เขาผมกะไว้ประมาณสิบสองล้านถึงห้าสิบล้านบาท ถ้าใครจะเหมาก็ได้นะตรงเนี้ยประมาณหมื่นกว่าองค์ผมขายประมาณ อยู่ในเนี้ยประมาณหมดเนี่ยประมาณยี่สิบล้านบาท เหมาได้เลยนะ
หมื่นกว่าองค์
ทุกพิมพ์ ยี่สิบล้านบาทคนรวยๆสนใจเข้ามาตรวจสอบได้เลยผมขายให้เลยยี่สิบล้านบาทราคากันเอง ที่เหลือผมถวายวัดให้หมด นะครับยี่สิบล้านถวายวัดสิบล้านที่เหลือวัดต้องหาเอาเองแล้วครับ วัดเขาก็หาอีกเส้นทาง ผมก็หมดอนาคตขายพระนะครับ ผมก็ต้องไปเล่น
ปลาร้า
พระนี่เลยนะปลาร้านี่พระรุ่นใหม่เลย แต่สมเด็จผมเหมาหมดแล้วคงไม่มีแล้ว
หมดแล้วหมดเลยหมดแล้วหมดเลยครับ
นะครับ ใช่ ขายมาสี่ปีนะล้านกว่าองค์ พระมันเยอะนะครับ นี่ นะครับต่อไป เอาอะไรดี
ปอปาน
หลวงพ่อปานเหรอ หลวงพ่อปานนั้นหยิบนี่ เอาเนื้อหานี่เลยยุคกลาง ยุคต้นต้องต้องส่องในกรอบนี่หลวงพ่อปานวัดบางลำโพนะที่ใครองค์เป็นแสนเป็นล้านต้องดูพิมพ์นี้ไว้ชัดเจนนะ นี่อันนี้เป็นยุคสองพันสี่ร้อยหกสิบนะยุคกลางนะ นี่ ของเขาจะเหมือนเนื้อแตงไทยนะ นี่เห็นไหมครับ มวลสารก็จะออกเป็นสีนี้เลย นี่เห็นไหมครับ
เราวางไว้แป๊บหนึ่งครับ
นี่ประมาณนี้
เอาผม
ของเราจะอยู่นอกกรอบในกรอบก็เหมือนเดิมนะครับ
สวย
เอฟ ซี และอยากดูจุกใช่ไหมเดี๋ยวให้ดู นี่ เห็นไหมครับ นี่ หน้าอกของท่านจะเป็นลักษณะนี้ นี่ มวลสารจะเป็นอย่างนี้นะหลวงพ่อปานนะ เปรียบเทียบของแท้ไม่แท้ได้นะครับ ผมมีของไม่แท้อยู่ มวลสารจะไม่แบบนี้นะครับ ของผม เปิดจากถาดต้องเจอ พระองค์ท่านก่อนเลยนะครับอ่ามาดูยุคต้นนะทีนี้อันนี้ยุคกลาง ยุคต้นก็ขายอยู่ สองพัน บาทนะยุคกลางพันเดียวนี่ อันนี้ยุคต้นนะแต่จะส่องในกรอบนะ มันจะติดกรอบนิดนึงเนี่ย
ติดกรอบพลาสติกนะครับที่เงาเงานี่คือพลาสติกนะครับ
ใช่
แต่เนื้อมวลสารอยู่ข้างในนะครับอาจจะมองลำบากนิดหนึ่ง
นี่แหละ ต้องแกะกรอบนะครับ นี่ ผมเคยแกะกรอบเป็นไข่นะ นี่ ประมาณนี้ครับไม่หนีกันนะครับ แต่ผิวพรรณอาจจะใกล้เคียงกันมากเลยนะครับ เอฟ ซี นี่ยุคต้นนะ สองพันสี่ร้อยห้าสิบ นี่ขายอยู่ สองพัน บาท แล้วก็มาดูหลวงปู่ทวดปีเก้าเจ็ดนะครับ นี่ นี่ก็องค์ละ หนึ่งพัน เช่นกัน ทำบุญนะ คนไหนไม่ชอบก็กดเลื่อนผ่านได้นะอย่าดราม่าในช่องนะครับผมมีทนายอยู่หน้าช่องนะ ผมเล่นนะเนื้อหาตามเครื่องนะครับ ผมไม่เล่นตามเซียนนะไม่ว่าใครทั้งนั้นนะครับ อย่าเขียนอะไรเป็นเด็ดขาดนะครับ ผมบอกแล้วนะ สิ่งที่ไม่รู้ก็ต้องเห็นนะครับสิ่งที่เห็นก็ต้องรู้นะครับ คุณว่ารู้เขาขายผ้าแบบ ฐานตามเครื่องเซ็นคุณมาเม้นบอกไม่แท้เซียนไม่อะไร รู้ก็รู้นะปรับทั้งจำห้าแสนนะใครอยากทดลองกับเพจพระบ้าน ปากหมานำโชคจัดให้ก็ เอาได้เลยนะเม้นได้ ว่าจริงเท็จประการใดว่าผมจะขู่หรือผมจะพูดเล่นก็ลองดูกันสักตั้งนะครับ เพราะแต่ละคนที่ทำคลิปผมไม่เคยไปดราม่าใครนะครับ คลิปแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับแต่ผมมีเครื่องตรวจสอบนะ อันนี้ปีเก้าเจ็ดนะ นี่ วันนี้ไม่ได้ใส่ทองร้อยบาทนะ ทองร้อยบาทยังอยู่นะ จะใส่โชว์เลยก็ได้นะครับ
ถ้ามีข้าวหยิบไม่ยากก็พอโชว์ให้ลูกค้าให้ เอฟ ซี ได้เห็นเป็นบุญตานะครับ
ได้เลย
ผมเองก็อยากจะใส่โชว์ให้ลูก เอฟ ซี ได้เห็นเหมือนกัน
นี่ในปีเก้าเจ็ดนะ
ครับผม ปีเก้าเจ็ดก็น่าจะอยู่กับองค์ละล้านนะครับ
อ่า ประมาณนี้
ครับผม
และทีนี้เรามาส่งหลวงไอ้หลวงพ่อเดิม วัดหนองโพฐานเตี้ยนะนี่มาดูเนื้อหาอันนี้ผ้าไม่ได้ล้างนะแต่ก็เห็นเห็นทองชัดเจนนะ นี่
นี่แก่ทองครับแก่ทองคำ
ใช่
หลวงพ่อเดิมรุ่นนี้แก่ทองคำนะครับ
นี่
ล้างออกมาแล้วจะมีทองคำจำนวนมาก
เห็นไหมครับนี่เม็ดทองขึ้นมาแล้วนะ
ครับผมโอ้สวยอ่าโอเคสวยครับสวยรุ่นนี้
อันนี้คราบผุจับนะ นี่
เออนี่ทองครับ
เราไม่ได้อวดรวยนะเดี๋ยวจะ
อ่าอันนี้ล้างล้างแล้วมาทองผสม
เดี๋ยวจะใส่ทองให้ดูนะ
ครับผม มาด้วยจะจะขอใส่ด้วยครับ นี่นะครับ เอฟ ซี มีมีทองคำผสมแก่ทองนะครับ องค์นี้ยังไม่ได้ล้างนะครับส่วนองค์ที่ล้างแล้วนะครับ เอฟ ซี จะเห็นทองคำนะครับนี่ครับ องค์นี้ผ่านการล้างนะครับ
เดี๋ยวเราจะให้ดูพระในช่วงใกล้ๆให้นิดนึงนะครับ นี่นะครับพระชุดนี้นะครับที่พี่นำโชค นี่นะครับ แบ่งปันในราคาองค์ละ หนึ่งพัน บาททุกองค์นะครับ พี่นำโชค อันนี้เนื้ออะไรพี่แม่
เนื้อทอง เรียกอะไรทอง
เนื้อแก้ทอง
แต่ทองนี่ล้างกับไม่ล้างครับ
ครับ
อันนี้คือล้างแล้วนะครับ กับไม่ล้างจะต่างกันนะครับ ให้ เอฟ ซี ได้เห็นไปพร้อมๆกันนะครับ
สนใจติดต่อเบอร์พี่นำโชคโดยตรงนะครับ อีกเที่ยวหนึ่ง
อันนี้หยุดแล้วใช่ไหมครับ
อีกเที่ยวหนึ่งพอพอ อีกเที่ยวหนึ่ง
ครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ นี่ก็เป็นพระเรียกว่าหลวงปู่หลวงพ่อเดิมนะครับ
อีกอีก
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
อีกเที่ยวหนึ่งอีกเที่ยวหนึ่ง